กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการช่วงพิสูจน์ความดี วันนี้ผมมีเรื่องราวของพระรูปหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากในการปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างเคร่งครัดแล้ว ท่านยังหาวิธีสืบสานพระพุทธศาสนาโดยการขี่จักรยานไปสอนธรรมะตามโรงเรียนในพื้นที่ที่ห่างไกลเพื่อชักชวนเด็กและเยาวชนในชุมชนเข้าวัดกันมากขึ้น
พิสูจน์ความดีโดย เอ ไอ เอส
ประกาศครับประกาศ เราจะไปส่งเด็กก่อนนะครับ ไปส่งที่หนองตะเคียนก่อนแล้วก็ค่อยเข้าสายที่สาม
กลายเป็นภาพที่ชินตาไปแล้วของชาวชุมชนรอบวัดป่าลานหินตัด ตำบลปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงความเป็นพระนักพัฒนาของพระประหลัดสมบูรณ์สุมัคคโล เจ้าอาวาสวัดป่าแห่งนี้ ที่ใช้จักรยานเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ชักชวนเด็กและเยาวชนในชุมชน ให้เข้าร่วมกิจกรรมทำความดี ในโครงการจักรยาตราโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ที่เรานำมาถวาย
โครงการนี้มีจุดเริ่มต้นเมื่อ สิบ ปีก่อน หลังจากพระประหลัดสมบูรณ์ เป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนต่างๆ ซึ่งบางวันต้องเดินทางไปกลับเพื่อสอนหนังสือ ทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้า หลวงพ่อจึงมีแนวคิดว่า ถ้าใช้จักรยานในการเดินทางสอนหนังสือเด็กๆ ไม่ต้องรบกวนครูและชาวบ้านมารับส่ง และเมื่อศึกษาพระธรรมวินัย ก็ไม่ได้บัญญัติข้อห้ามไว้ จักรยานก็คือพาหนะชนิดหนึ่งที่พระน่าจะใช้ในการเดินทางได้
ว่าจะท่านเตพุทธัง สุทธาปริสุทเตตายสมันโตตัตมะตุนีเอวะเมตังธารยามิ
จนกระทั่งหลวงพ่อมาเริ่มสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ จึงเริ่มเรียนรู้นำโซลาร์เซลล์มาใช้ในวัด ทำให้ประหยัดรายจ่ายค่าไฟฟ้าได้มาก จึงริเริ่มโครงการจักรยาตราโซลาร์เซลล์ ติดตั้งให้กับ เก้า วัด หนึ่ง โรงเรียน ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวตะเข็บชายแดน
โครงการจักรยานตาโซลาร์เซลล์ก็เกิดมาสองครั้งละครั้งละสิบห้าวัน เก้าวัดครั้งละเก้าวัดนะตอนนี้สองครั้งละคือตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะมีมีวัดที่ที่ยังต้องการอีกอีกหลายอีกหลายวัดทีเดียวนะทำทั้งปีก็ไม่หมดหรอกนะแต่ว่าก็ก็แบ่งเวลาไปเพราะว่าเราก็แล้วแต่โอกาสแล้วก็เวลาที่เหมาะสม
ไม่ใช่นุโลมกะโหลก
เพราะฉะนั้นไอ้ชุดชุดที่ไปถวายเก้าวัดนี่เป็นชุดแผงใหญ่
กว่า สิบ ปีที่พระประหลัดสมบูรณ์ใช้จักรยานเดินทางเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าตามโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและเปิดห้องเรียนธรรมชาติพาเด็กๆเรียนรู้ป่าให้เด็กๆได้ฝึกใช้สมาธิฝึกจิตนอกจากจะปั่นจักรยานเผยแพร่พระพุทธศาสนาและโครงการจักรยาตราโซลาร์เซลล์แล้วพระประหลัดสมบูรณ์ยังพาเด็กและเยาวชนปั่นจักรยานเก็บขยะตามสถานที่ต่างๆที่ปั่นจักรยานผ่านเพื่อปลูกฝังให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับเดี๋ยวยังไม่เข้าครับเดี๋ยวติดโซล่าก่อน ยังต่อไปเท่าที่มีแรงนะโดยเฉพาะตั้งเป้าไว้แปดสิบปียังปั่นจักรยานได้
เข้มข้นและเต็มอิ่มสำหรับพิสูจน์ความจริงในวันนี้ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นเรามีอะไรให้คุณผู้ชมไปร่วมพิสูจน์นั้น ไปติดตามตัวอย่างบางช่วงบางตอนครับ
แฉเหลี่ยมโจรแก๊งลักรถตู้หลอกเช่าแล้วเชิดรถหนีส่งขายตามใบสั่ง พิสูจน์ชีวิตจริงสุดรันทดสองพี่น้องกลายเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราหลังถูกรถกระบะพุ่งชน
และทั้งหมดคือพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเราย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์หรือติดตามความเคลื่อนไหวของทางรายการได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท บิน สาม เอส ดี ที่ขึ้นอยู่หน้าจอข้างล่างนี้ แล้วกลับมาพบกันทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ